นะครับ รถอัตโนมัตินะครับผมพี่น้อง ให้เราทดสอบด้วยตัวเองนะครับผม อูเฮากับงานหลายแฮงพี่น้องเด้อ วิบ เป็นไหนเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงขออีกเท่านึง ขออีกเท่านึง สดชื่น อันนี้เป็นขั้นแรกนะครับที่เฮ็ดโตเตะผ่าอัตโนมัตินะครับผ่าผ่าเป้านะครับผ่าเป้าแล้วบ่มีวัตถุอย่างทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเตะเบิ้งนะครับ ฟิว วิบ แจ๋วอ่าครับเดี๋ยวไปสอบถามนะครับผม เป็นไหนคือบ่ เป็นไหน
จวดเยอะ
มักบ่
มัก สามมือครับได้
สามมือได้
รถมาติดเอง
เอามาเมื่อวานแม่นเหลือรถนะ
อ่ามาเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยมือเครื่องสลาสามมือว่าท่าน
ถ้าทางบ่ขาดกับมือเดียวกันแล้วละอันนี้ทางมันขาด
เออ แมน ถึกใจบ่ถึกใจบ่
ตกใจครับ
มาตาใสมาตาใส
มาตะปีไม้ครับ
บ้านนี้ยัง
บ้านสแกงาม
บ้านสแกงาม
นี่ก้มครับ
อืม
เลยลงแป้งไป
เออ
ประมาณห้าโลละ
โอเคถ้าผู้ใดอยากสนใจก็ไปเบิ่งตัวอย่างได้แถวนั้นเนาะ
ครับครับ
เมื่อวานก็ไปพี่ไม้เอ้ยชุมพวงนะครับมื้อนี้ก็นะครับผม เอฟ ซี ทางอำเภอพี่ไม้นะครับผมเพิ่นเอารถนะครับนิฮอนแลนด์นะครับสี่สิบแปดแรงนะครับมาติดตั้งอยู่อูเฮาเลยนะพี่น้องเด้อ นะครับ
นั่นน่ะ
นะครับกะนะครับผมอันนี้ที่เป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ดของกระบินนะครับเด้อ ไออยู่แถวแถววังท่าช้างนะครับผมแถวบ้านวังมะกรูดนะพี่น้อง อันนี้ที่ไปติดพร้อมกันสองคันนะครับผมแต่ว่าที่ขึ้นไปสี่เครื่องนะครับ นะครับแถวลักร้อยลักร้อยก็มีตามสิบหกแรงบ่มีคันดันแล้วก็สี่สิบเจ็ดแรงนะเพิ่นโทรมาสั่งเฮานะครับผมแล้วก็ที่เป็น กระบินนะครับผมฟอร์ดแยกระบบแล้วก็ ห้าสิบแรงสีน้ำเงินนะครับ ติดพร้อมกันสี่คันเลยนะครับแต่ว่าอยู่อยู่บ่ไกลกันปานใดพี่น้องเด้ออยู่เส้นนะครับอันนึงอยู่ไอ้เขาชะกันอันนึงอยู่กระบินนะครับผมแต่ว่าติดติดกันล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ เอฟ ซี ทางไอ้ อำเภอพิมายนะครับแถวลุงน้ำตาลนะครับผมเพิ่นก็ นะครับเอามาเห็ดน้ำอูเฮาเลยนะครับแก้รถมาเลยนะครับผม แล้วก็ที่เป็นห่วงรุ่นใหม่ครับเป็นเกาะอันนี้เพิ่นขอมานะครับผมพี่น้องบ่บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดให้ ทุกคนได้ทุกคนนะครับคือเพิ่น เพิ่นเพิ่มนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่มเงินเอาให้เฮ็ดแบบนี้จังซี่นะครับผมมันสิเป็น ออปชั่นการเตะผ่านะครับผมออกมา แบบใหม่อีกนะครับแบบใหม่ล่าสุดแต่ว่าออปชั่นพวกเตะผ่าครับการก่อผ่านะครับ มันมีอยู่แล้วแต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดให้ เอฟ ซี เฮาซื่อๆนะครับแล้วแต่พี่น้องเฮาขอมาแล้วก็เติมเงินเอานะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าผู้ใดขอมาเอาแบบนี้ผมก็สิ บวกเพิ่มค่าอุปกรณ์ผมค่าสร้างค่าฝีมือเฮานำนะครับสำหรับพวกตัวเตะผ่านะครับ โอเคนะครับงานเฮาหลายนะครับผมตัวนี้ นะครับก็บึมบั่มบึมบั่มนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดของหาสิบแรงอยู่เป็นบ่ฮัมเชื่อมของหาสิบแรงเงินบ่ ก็เหล็กล้างน้ำอันนั้นเสาหาสิบแรงกันบ่ เออห้าสิบแรงนะครับ นี่ก็จอบูทนะครับตัวนั้นกำลังเฮ็ดหาสิบแรงอยู่ครับตัวนี้ อันนี้หาสิบแรงกันบ่เอิ่ม ห้าสิบแรงของ ประคำ ของประคำนะครับประคำอยู่เลาะๆนี่ครับแถวแถวตะโกดนี่ครับบ้านปางนี่ครับเดี๋ยวเบิ่นประคำบุรีรัมย์บุประคำบุรีรัมย์แถวบ้านเปื่อมเขาไปส่งมาแล้วนะครับที่เกียรติแรงสีเงินนะครับอันนี้ประคำโคราชเขานะครับอันนี้สี่สิบเจ็ดแรง เอฟ ซี นะครับ ไอ้หน้าแล้วติดตามผมมาแล้วสองสามปีนะครับผมตัวนี้ อันนี้ก็กำลังเห็ดคอนะครับผม เป็นคอเป็นห่วงนะครับ นี่ครับผม ตัวนี้ครับตั้งตั้งคอนะครับ นี่ครับก้อนออกพรรษานะครับก้อนออกพรรษาต้องได้สี่ห่วงนะครับตอนนี้พระท่านได้จากห่วงอยู่อันนั้นเป็นห่วงของปอดนะครับแต่ว่าก็ต้องได้สี่ห่วงนะครับผม อีกสองมือนะครับมันต้องได้มือละสองมือละสองห่วงนะครับผม ตัวนี้นะครับ อันนั้นก็จะเป็นคอรุ่นใหม่ของเขาเดี๋ยวพี่น้องคอยติดตามชมนะครับไม่เกิน ชั่วโมงครึ่งนะครับ มื้อนี้นะครับติดนิวฮอลแลนด์เสร็จมื้ออื่นยามเช้าแต่เช้าๆดึกๆนะครับเพราะที่ไปอำเภอประคำเพราะว่าไกลเติบนะครับ ไปอำเภอประคำกะ โอ้ หกสิบกิโลได้นะครับผมก็จะไปก็จะติดตั้งแล้ว นะครับ เสร็จแล้วติดตั้งเสร็จมื้ออื่นก็ยังผลิตกันอยู่นะครับแล้วก็ เสียมันแล้วที่เครื่องหลังหลังออกพรรษาผมจะได้ขึ้นไปกบินบุรีนะครับเพราะเพราะว่าผมก็ต้องฟ้าวขึ้นไปกำแพงเพชรอีกนะครับผมกับ อุทัยธานีเสร็จแล้ว ผมก็จะแปลงงานรอๆบ้านอีกนะครับพักผ่อนเสร็จแล้วก็ขึ้นอุบลราชธานีต่ออีกนะครับมันมัน ก็มีผักผ่อนมีไก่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 อย่างที่นะครับพี่น้องต้องเห็นใจพวกผมน้ำนะครับเด้อบางครั้งมันอาจจะล่าช้าไปแน่ก็ นะครับก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้ เร็วได้ทันใจตามกำหนดทุกคนแหละครับผมโอเคคอยติดตามเบิ่งกันนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ เป็นนะครับนิว ฮอลแลนด์สี่สิบแปดแรงพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ นะครับ เอฟ ซี มาทางจากไอ้ พี่ไม้พี่น้องเด้อ เราต้องการด่วนนะครับเลยเราก็เออเอารถไม้ผมเลยนะครับผมก็ติดตั้งให้นะครับ นะครับมือเดียวนะครับผมแล้วนะครับย้ำเต่านะครับช่วงสวยๆแล้วก็มาเอารถอันนี้แปลงทอให้ไม้เบิดนะครับพี่น้องบ่ต้องเอาออกไปดิ บ่ต้องเอาออกเอานี่ละ แล้วก็นี่ครับสติกเกอร์สวยงามหมดนะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยก็จะมีขาเตะภาพทีละผืน ผ้าผืนเขาไปใส่ทอน ผ้าเขาอยู่ไหน ไปเอามาเลยสองผืนมา นี่ครับ สติกเกอร์นี่เจ้าของรถนะครับเด้อนะครับมารับด้วยตัวเองนะครับ เอามาหมู่บ้านนะครับมาเอานะครับช่วงมื้อนี้สวยๆจักหน้อยนะครับไม่เอาครับเมีย สดชื่นมาขึ้นรถ ออกไปพุ่นถนนทุดร้อยอย่างหัน เฮ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮานะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับผม ระวังแต่ตัวเชือกนะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นนั่นกะนี่ละเป็นเชือกปลดนะครับ ปลดผ่า พิเศษเลยนะครับตัวนี้ เอามาอีกเอามาอีก โอเคนะครับ ยกเบิ้งระวังเชือก เดี๋ยวจะเตะผ่าให้เบิ้งนะครับเด้อ ตัวนี้แยกระบบนะครับตัวนี้แยกระบบกระบอก control ไม้เบิดทุกอย่างนะครับพี่น้อง นะครับทรงสวยแข็งแรงนะครับเหล็กรางน้ำทั้งคัน กระบอกฟอร์ดใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวสิทดลองเตะผ่าพี่น้องเขาเบิ้งนะครับเด้อ อ่าครับทดลองเตะผ่านะครับเด้อ เตะผ่าเตะผ่า อ่าครับทดลองเตะผ่าพี่น้องเด้ออันนี้คือผ่าเปล่านะครับ เตะมาที่เตะผ่า บื้อเอาไม้เยก <laughs> เขาทาเว้ย แจ๋ว นะครับร้องอีก ยกขึ้นไป พอสดชื่นเตะเตะ สวดนะเอาเตะอีกเตะอีก <laughs> อันนี้ครับทดสอบให้ เอฟ ซี เขาเบิ่งเลยอันนี้ เอฟ ซี ขอมานะครับผมเขาบ่ได้เฮ็ด เขาบ่ได้เฮ็ดนะครับเพิ่นขอมาแต่ว่านะครับเพิ่นก็บวกเพิ่มนะครับให้ค่าเหล็กค่าอุปกรณ์เขาอีกนะครับ นี่ครับผม ปลดผ่าอัตโนมัตินะครับปลดอัตโนมัติเบิดล่ะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจนะครับผมอยากได้รุ่นใหม่นะครับกะ นะครับ บอกเขาได้แต่ว่ากะต้อง นะครับ บวกเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ สองพัน น้อยๆนะครับผม นี่แหละบวกเพิ่มนะครับประมาณ สองพัน ได้อยู่ครับผม ตัวเตะผ่านะครับผมตัวนี้ ตัวเตะผ่าอัตโนมัติเท่านะครับ เนี่ยครับกำลังทดลองผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเขามาได้ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม สอง หก แปดอีกเบอร์หนึ่งอ่ะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับอู่ paitoon การเกษตรนะครับผมตั้งอยู่บ้านดอนกลางอำเภอคงนะครับตำบลหนองมะนาวโคราชนะครับผม เสร็จจากนี้มื้ออื่นก็สิไปจังหวัด ไอ้โคราชคือเก่าแหละแต่ว่าอยู่ไปอยู่อำเภอปะคำเป็นไหน นะครับให้คนขับเราเป็นคนยกเลยอัตโนมัตินะครับผมพี่น้อง ให้เราทดสอบด้วยตัวเองนะครับผม อูเขากับงานหลายแห้งพี่น้องเด้อ วิบ เป็นไหนเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงขออีกเทียนึง ขออีกเทียนึง สดชื่น อันนี้เป็นขั้นแรกนะครับที่เฮ็ดโตเตะผ่าอัตโนมัตินะครับผ่าผ่าเป้านะครับผ่าเป้าแล้วบ่มีวัตถุอย่างทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเตะเบิ้งนะครับ ฟิว วิบ แจ๋วอ่าครับเดี๋ยวไปสอบถามนะครับผม เป็นไหนคือบ่ เป็นไหน
จวดเยอะ
มักบ่
มา สามมือครับได้
สามมือได้
รถมาติดเอง
เอามาเมื่อวานแม่นเหลือรถนะ
อ่ามาวันเนี่ย
โอ้ยมือเครื่องสลาสามมือว่าท่าน
ถ้าทางว่าขาดกับมือเดียวกันแล้วละอันนี้ทางมันขาด
เออ แมน ถึกใจบ่ถึกใจบ่
ถูกใจครับ
มาตาใสมาตาใส
มาตะปีไม้ครับ
บ้านนี้ยัง
บ้านสแกงาม
บ้านสแกงาม
นี่ก้มครับ
อืม
เลยลงแป้งไปประมาณห้าโลละ
เออ โอเคถ้าผู้ใดอยากสนใจก็ไปเบิ่งตัวอย่างได้แถวนั้นเนาะ
ครับครับ
เมื่อวานก็ไปพี่ไม้เอ้ยชุมพวงหน่อยเนาะเมื่อวานเนาะ ชุมพวงมามื้ออื่นก็ไปปากคำ
นี่นาดี
ถึกใจอยู่หรือเปล่าเนาะ นะครับ เอฟ ซี อยากได้ต้องสั่งพิเศษนะครับเท่านั้น แต่ว่าสั่งที่บวกค่าอุปกรณ์เขาเองดอก <laughs> ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวที่พาเบิ้งนะครับ นะครับเด้อ กระบอกใหญ่หัวอัดจระบีใส่ให้เบิดนะครับตัวเตะเขาก็ใส่หัวอัดจระบีให้เบิดทุกหม่องนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเขาไปเอารถไปขึ้นกันเลยนะครับบัดที่นี่ นะครับผม งานหลายพี่น้องเด้อ เนี่ยได้เอเล่เลยนะครับผม อย่าลืมผ่าเอาขึ้นรถได้งี้ที่พื้น ผ้าผ้าด้วย อันนี้เป็นฟอร์ดนะพี่น้องได้เป็นฟอร์ดแล้วก็กำลังเหตุของ ของไอ้ หาสิบแรง ของปลาจีน แล้วก็สามสิบหกแรงบ่มีขั้นดัน สาแก้ว นะครับแล้วก็ ยังอีกอ่ะสี่สิบเจ็ดแรง สาแก้วนะครับ เขากันนะครับผม นี่ละโอเคเดี๋ยวเขาเอารถไปขึ้นกันเลยนะครับ เอารถมาขึ้นอยู่หางหนองใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับผม โอ้ บักแป้นปีกใหญ่เลยตัวนี้ นี่ติดกระดานขึ้นมันนะ
เอาไว้ขึ้นรถไถฟอร์ด
<laughs> โอ้เอาไปขึ้นรถไถฟอร์ด นะครับ พูดครับบักสุดรอเฮา อืม อืม ไปเลย มือใหม่มือใหม่ของของเล่นไหมของเล่นไหม เวียงหัวจักหน่อย โอเคขึ้นไปเลย
เอาอะไร
ค่อยๆค่อยๆ
เกียร์สามมันไม่มี
<laughs> นะครับอันนั้นก็เขาจะเตรียมดึงนะครับเด้ออันนั้นรถอูเองนะครับ นี่ครับผมก็สวยๆพี่น้องเด้อ นะครับ กะขึ้นส่งลูกค้านะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็สิไปอูแล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่ออยู่อูอีกมื้ออื่นจังไปพ้อกันอยู่ที่อำเภอปะคำนะครับ ผม นะครับโคราชเฮาเนี่ยครับ เลยแถวตะโก นี่แหละแถวเลยสาธิเลียมไปแหละพี่น้องเด้อ นะครับ ผม